สวัสดีค่ะ แนวทางลาวพัฒนาค่ะ สูตรจะลงสูตรที่ว่าเข้าให้19ให้เด้อ สูตรเข้า19ฟังคำเตือนทางช่องด้วยนะคะ คำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยลงไว้ให้เพื่อเป็นแนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้น ไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ หวยมีเข้ามีหลุด ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ อันนี้สองตัว ไม่ได้ลงสามตัวเด้อสูตรนี้เด้อลงสูตรที่ว่าเขา19เด่นเข้า19เอามาลงให้ต่อ สองตัว สองตัวบนน้องยาเนี่ยมันเข่าบนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิบวกล่างให้ ไปกลับให้เรียบร้อยแล้วล่ะ สองตัวบนล่าง18แล้วก็10 78 70 81 01 87 07 แถมให้ตัวหนึ่งอีกพี่น้อง13 14 13 14 31 41 2 4 6 8 10 12ชุด เป็น12ชุดเด้อสูตรนี่ แถมให้ แต่ว่า14นี่บ่น่ามาหรอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่แน่เนาะหวยเป็นเพียงแนวทาง มันบ่มีหักพี่น้องนะ หวยมีเข้ามีหลุดนะ2 4 6 8 10 12ชุดกลับให้พร้อมเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง2 4 6 8 10 12เด่น1กับ4อ๋อมันติดเด้มันติดก็ได้ขีดเบิดแล้วพี่น้องมันติดนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ชมเป็นเพียงแนวทาง2ชุดที่16 2ตัว แนวทางนะคะ ตัวรองพี่น้อง ตัวรอง ตัวรองไม่ติดเด่น วันที่16ลาวพัฒนาที่16เด้อ สูตรใหม่สูตรใหม่ สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เน้นย้ำมาเป็นสูตรใหม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางค่ะฝากแนวทางด้วยนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะ ลาวพัฒนาที่16เด่นไปที่1กับ4เด่นมาสองเด่นเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สองสูตรสูตรหนึ่งมา1สูตรหนึ่งมา9เอามาจับใส่กันให้ พี่น้องเอามาจับใส่กันให้เด้อมาว่าบ่รู้ว่างวดนี้จะมาบ่เด้อสองตัวบนล่าง ไม่ต้องไปกลับนะกลับให้เรียบร้อยแล้วจ้า นี่แหละมีแค่นี้แหละ โอ้ถ้าแม่นยังบอกกลับนี่ก็สิหลายเลยพี่น้องนี่คือกลับมาแล้วได้แค่นี้บนล่าง เลือกเอาก็ได้มันเป็นยัง ชอบเด่นตัวไหนก็จับเอาพี่น้อง ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ